นี่ฮะ
妈妈告诉你。
อ๋อโอ้
这会到的。
สวยครับเห็นทิวทัศน์แม่น้ำแยงซีเกียงด้วย นะโชว์หน่อย ดูเก่งเหรอ วันนี้มาเก็บส้มกันครับแต่ว่าเขาบอกว่า มันไม่ใช่ส้มนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวรอเจียวอธิบายฮะ นี่มาเก็บที่ของชาวบ้านเลยนะครับนี่ เข้ามาที่บ้านเขาเลย เดี๋ยวต้องให้เจียวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนี่ไง
อันนี้黑
คือเปลือกเนี่ย มันจะเหมือนพวก
橘子
ส้มนั่นแหละแต่ว่า เดี๋ยวจะต้องให้เจียวพูดนะผมอธิบาย
我
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
给你尝一下，
好想尝尝，我不会不开，我好想尝你的
อ๋อเอา 谢谢
来ชิมก่อน
这个。
นี่เขาให้ชิมก่อน
แต่我刚刚喝了可乐喂，会影响这个味道。
เดี๋ยวลองเปิด
不影响，没影响。
นะ
这个是。
คือไม่เข้าใจอ้าวก็ส้มไงแล้วบอกว่าไม่ใช่ส้ม
妈妈也，
บอกไปส้มแต่มันไม่ใช่พันธุ์ของส้มไง
来来，这我吃不完这个。
ส้มแต่ไม่ใช่พันธุ์ของส้ม
给我尝一点儿，
เขาบอกว่านี่เป็น
给我尝。
จากต่างประเทศนั่นแหละ
妈妈你
จากต่างประเทศ
แต่ว่าที่กวางซีคือกวางซีมีปลูก 20 กว่าปีแล้วแต่ที่ลี่เจียงปลูกยังไม่กี่ปี
帮我剥一点，妈妈你帮我一点。
อ๋อ
อืม
นี่เจียงเพิ่งมาปลูกกัน
啊，就这。
ตอนนี้เราเขาให้ชิมกันก่อน เดี๋ยวผมชิมก่อน
来，我吃不完，
这个是当
来你吃点，
我不要，我一天都在吃这，
啊，你吃点嘛，
像这种你相当可好了的哟，
啊啊，
自动上
嗯，
เขาบอกว่าแบบนี้จะ
嗯嗯，
还是嘞，
ดีกว่า
光发多，
มีลายแบบนี้
嗯，
แล้วก็
要。
มันต้องแบบ
อืม
เรียบเรียบไม่ขรุขระแล้วก็
อืม
เขาแบบนี้จะหวาน
อืม
这小姑娘，我也嫁了，给人家品上来，看你那个
ก็คือส้มนั่นแหละ นะฮะ ก็คือส้มนั่นแหละถ้าประเทศไทยนะแต่
你
ที่ประเทศจีนมันส้มมันหลายพันเกินนะ
คนจีน มันจะมีอะไรนะจะพูดว่าจีจื่อเฉิงจื่อ
橘子、橙子，
อะไรนี่คือ
还有彭柑什么的，这是沃柑，
我干，
หมู่กัน
你上个俺填那个牌，你上个俺们填那个牌，现在。
沃柑，嗯
แต่เราก็เรียกว่าส้มเหมือนกันหมดนั่นแหละนะฮะโอเคผมเรียกว่าส้มแล้วกันง่ายดีเพราะไม่มีคำแปล
แต่หวานจริงเอาหวานเปรี้ยว
มันคือ
拿过，
มันอาจจะ
น้ำเยอะ
妈妈，
ส้มนั่นแหละ
牵我。
มันเป็นส้มพันหนึ่งแล้วกันนะถ้าเกิดว่าไปขายที่ไทยก็ เขาอาจจะเขียนชื่อพันธุ์
ที่ไทยน่าไม่มี ส้ม ก็คือสวนส้มสวนส้มที่ไทยไม่มีเนาะ
เขาก็คงจะเขียนชื่อพันธุ์เอา สวนส้มที่เยอะดิ
เยอะเหรอ
เชียงใหม่ไงที่ฝางอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย
เหรออ๋อ สงสัย
นี่ไม่ใช่แฟนคนเชียงใหม่เนี่ย
ต้องเป็นที่ร้อนนิดนึงมันจะปลูกส้มได้ใช่ป่ะ
ใช่ พอดีที่นี่มันร้อนนิดนึง
ที่นี่มันร้อนมากเลยค่ะ
อันนี้ที่ก็ อยู่ที่เมืองลี่เจียงอยู่นะฮะแต่ว่า
อากาศมันไหลอย่างเกินเนาะ
อากาศมัน
ไหลไป
ยังไงอะ ตรงนี้ร้อน ที่จริง
คือไม่ได้บิด
ตอนที่อยู่ที่บ้านเจียวนี่หนาวมากเลยครับที่นี่ร้อนๆเลย
คือไม่ได้บิดกล้องไว้
สโนว์ขึ้นไม่ได้ฮะ มันลื่นมันลื่น
不行，你太滑了。
来，妈妈揪你上去，一二三。
นี่ปลูกบนดอยจริงๆเลยฮะ ซีซีไปเอาถุงมาฮะ ไปเอาถุงมา เพื่อที่เก็บอ๋อเขาบอกว่า
有见哈。
啊，你要剪下来，它才。
เดี๋ยวเขาสอนนิดนึง นะฮะ
橘子还是铁橘子？
เพราะว่ามันจะต้อง ตัด เขาบอกว่า
เขาบอกว่ามีวิธีการเก็บ
今天
ถ้าเราใช้มืออย่างนี้เก็บได้ไม่นาน
อ๋อถ้าเราใช้มือเก็บหมายถึงว่าของเราจะเก็บได้ไม่นานใช่ไหม
ตัดตรงกลางมัน
爸爸，
โอ้ตรงนี้ลื่น
那我和小姐就不能见。
可以呀，就叔叔就教你们怎么剪，你们去剪。
อ๋อนี่ภูเขาจริงๆเลยนะครับ
水分一样哎，但是它就皮子多着点，肉少着点。
อ๋อ
像这种
เขาบอกว่าแบบนี้ขรุขระไม่เรียบ ก็จะหนังหนา
小小个人那就光的话。
หนังหนาแล้วข้างในมันก็จะ
หนาไปด้วย
คือเนื้อมันจะ เล็กไง
อ๋อเนื้อน้อย
จะไม่ค่อย
你们
เพราะว่า
就这种剪，我就是意思是带起叶
อ๋อ要一点叶子一起摘下来
啊，
ให้ไปเลือกอันที่เรียบเรียบ
就这种剪就可以了。
อ๋อ
โอเค那你拿着吧，谢谢。
แล้วก็ตัด
我想
ไม่ใช่เลือกเรียบๆแล้วก็ตัดนะ เขาบอก
拜拜了，谢谢买单。
哎，奶奶也上来了。
ให้นี่ลองสอนด้วยสิ
เขาไป了。
我想要点。
你想要剪剪，先看姐姐剪一个，你剪一个，好不好？哎，
你剪吧，那个，
ตอนแรกแม่บอกว่าจะไม่ขึ้นมาฮะแต่ว่า
哎呀，
嗯，对，啊，
ขึ้นมาแล้วครับพร้อมกับ
哦，
ซัมเมอร์
太厉害了。
好，给妹妹剪一个，小心眼睛啊！
มากันครบฮะ
妹妹剪，
这个还是姐姐来剪吧，你没力气。
来在下面走呢。吃，
这，
哎呀呀呀呀！
哦，吃力哦，对对对，太厉害了。
来，到姐姐了。
โอ้ จะเสียมือมันแข็ง เจ็บมือไหม
ไม่
嗯，看小小，
เจ็บนะมาต่อไป
哎呀，下，妈妈你看我，小小小小，
要多手感，这个剪子快得很哦。
ต่อไปซีซี
好好，听到没？要小心手，这个剪刀很快。
你不能讲，你不能讲。
姐姐剪一个，你剪一个。
เขามีกรรไกรอีกอันหนึ่งไหมล่ะ
下养一个
ขอกรรไกรมาอีกอันหนึ่งนะไม่จะไม่ต้องแบ่งแย่งกัน
我啊，
这还有剪刀吗？
เดี๋ยวบอกไปเอาให้
再剪刀一个，还不让他们两个抢呢。
现在是到我，
你看，
我不要这个就难。
我吓死。
一样的，所有的剪刀都一样的，宝贝儿，所有的剪刀都是一样的。你剪了没？赶紧剪给妈妈，剪给妈妈这两个，帮妈妈剪一下这两个。
จำกันได้ไหมครับ แม่น้ำตรงนี้ก็คือแม่น้ำแยงซีเกียงฮะทริปนี้มาอยู่ สามคลิปติดแล้วฮะมีคลิปที่แบบว่าดูแม่น้ำโดยเฉพาะนะครับแล้วก็คลิปที่พักทานอาหารแล้วก็ตอนนี้เรามาเก็บส้มกันครับ
要这个，
ซื้อเรื่องอันไหน
妈妈
妈妈告诉你，
อ๋อโอ้ เก่งมาก
姐，
我们两个都
这个，妈妈给你拉着，行吗？妈妈帮助，行，哎没，
这是小的。
对，那你剪这个吧。
ไหนซีเอาไหนอันนี้ได้ไหม ได้นะอ๋อโอเคว่าเก็บให้
小心剪到手，嗯，手手放，那只手手。走了走了，我们去那里了。
เนี่ย นี่เราถามเขาที่ว่าเขา ลงทุนเองหมดเหรอหรือว่ามีคนลงทุนให้เขา
全部都是你们自己种的呀，还是？
没有，
โอ้
我们是我从那个地方是家，那我们现在开这个。
哎呀，这最多的，这个，
อ๋อตรงนั้นเต็มเลย
看了。
ดูด้วยตานี่คือแบบว่า สวยมากฮะ ส้มเต็มไปหมดนะครับ ยิ่งสูงยิ่งเยอะ ระวังนะซีระวังล้มค่ะ ระวังระวัง เนี่ยฮะ เอาวางไว้ก่อนก็ได้สิ
不用拿，妈妈帮你这样拿。
นี่ครับ นี่อยู่บนเนินเลยฮะ แล้วก็ สวยครับเห็นทิวทัศน์แม่น้ำแยงซีเกียงด้วย
还站起来嘛，站起来，要被橘子，把橘子这样踩掉。
โอ้ มือแข็งมาก เขาใช้สองมือเลยฮะไหนโชว์หน่อย หนูเก่งเหรอ หนูใช้สองมือใช่ไหมฮะ ทำท่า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 ดู หนูใช้สองมือนะโอเก่ง
下面早给你一剪。
ระวังระวังมีดกรรไกรโดนหน้าโอเค นี่หลายกิโลแล้วเนี่ย อู้
对啊，就是这种炒法，你弄下这个就可以。
น่าจะ 7-8 โลได้ละ
这一串就自己的都可以剪，
น้องซัมเมอร์ก็ ตื่นเต้น
不要
看到没？
มากฮะ
浪费哦，不要浪费。
ซัมเมอร์ตื่นเต้นมาก
这个倒是放冰箱里面浪费不了。
ซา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  ซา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  เย้
也是2岁多吧，嘎。
โอเค ซีซีเก็บได้ 1 2 3 4 5 ลูก
高一点，高一点。
妈妈，你看我摘到了7个，小水放在这里，
小心。
妈妈。
是了，打了那边。
好了，大多讨两个。
不太行。
好吃。那天他们给了我一袋，给了我一袋时，我还是觉得有点酸。
不行，
用什么？用什么？
小小的小
有些呢，现在他们
不是。
基本就是最好的都是
你看，你放在这儿，你看这结弄的那么多。
嗯，
ค่อยๆทำระวัง
不要，
มีดโดนหน้านะ
对，就是。
我刮黄的呀。
มีเขาบอกว่า
哦，刮黄的嘛，这啥？
光滑。
อันนี้สโน ใช้สองมือฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้เสือไม่มีแรงแล้ว ไม่มีแรงแล้ว ให้เจเจช่วยไหม
เขาบอกว่าเห็นดอกออกตอนนี้นะกว่าจะได้
อืม
คือได้อย่างเนี้ยต้องรอปีหน้าของ
不要剪到橘子啊！
ช่วงเนี้ย คือเขาออกได้ในตอนนี้แล้วไงเพราะฉะนั้นลูกมันจะอยู่ที่ต้นทั้งปีอ่ะ
อ่า
เขาต้องดูแลทั้งปีไง
ไม่เข้าใจ ดอกมันยังไง
ดอกออกตอนนี้แต่กว่าจะได้กินแบบเนี้ย
อ่า อ่า
ต้องรอปีหน้าไงอันนี้
อ๋อ
เป็นผลของปีหน้า
อ๋อก็คือที่จริงดอกที่มันดอกออกเดี๋ยวก็จะมีผลออกใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ปีหน้า
อ๋อดอกส้มอ่ะนะ
ปีหน้าค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าแถวนี้
อ๋อก็แสดงว่าดอกที่เห็นเนี่ยก็เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นส้มอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะปีหน้า
อืม
ส้มของแถวเนี้ยเขาไม่ส่งที่ลี่เจียง
อืม
เขาส่งไปเมืองใหญ่เพราะว่ารสชาติมาหวาน
อ๋อ
หวานกับอร่อยเป็นพิเศษมีคนมาเหมาถึงเวลาแล้วจะมีคนมาเหมาไปขายที่เมืองใหญ่ค่ะ
คือของดี อ๋อ อ๋อของดีว่าง่าย
ก็อร่อยจริงอ่ะ
แล้วมันคิดตกลงเขาคิดกิโลเท่าไหร่หรือยังไม่ได้จ่ายตังค์
อร่อยกว่าที่เพื่อนเอามาให้ กิโลหนึ่ง14
14หยวน
ใช่
ก็ประมาณ65 บาท
กิโลหนึ่ง
อ่ะกิโลเหรอ
ค่ะ
กิโล65กิโล14หยวนก็65 บาท น่ะอันนี้ชอบมาก
นี่ดีใจมาก
ถึงแม้ว่าไม่ได้เก็บนะ อืมถึงแม้ไม่ <laughs> ถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นนะก็เออ
点头点头。
很喜呀。
สรุปนี่ 应该10多公斤吧。
哦，差不多有十多公斤了没有？是20斤左右。
20斤那个。
30斤啥是10多公斤了？
น่าจะประมาณ10 กิโล
哎，那你的那个。
คาดว่า
มาม่า
สโนว์รอฮะ
นั่งตรงนี้แล้วบอกว่ามาม่ามาช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มาช่วยด้วยแล้วนั่ง
我要钓一个鱼啊！
ไป
ไอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่ก็บอกว่าส่งใครจะถือส่งยังอยู่นู่นอยู่เลย
อ๋อส้มยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
เดี๋ยวมาม่าไปถือดีกว่าเออ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ เป็นชีวิตส่วนตัวของผมนะครับทั้งในไทยและในจีน ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ถ้าอยากดูคลิปทั้งหมดที่เป็นชีวิตส่วนตัวในประเทศจีนนะครับ สามารถกดตัว i ด้าน <laughs> ไม่มีมือกดตัว i ด้านซ้ายบนนะครับ ด้านตรงนู้นฮะ <laughs> นะครับก็สามารถดูได้ครบทุกตอนครับ มี 200 กว่าตอนแล้วนะครับ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็อย่าลืมนะครับ ผมสอนพวกขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์นะครับ หารายได้เสริมอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็พวกการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ สโนว์บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ